สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวปวีณา สุรสังข์นะคะ วันนี้จะมาพูดถึงไรโซเบียมค่ะ ซึ่งไรโซเบียมนะคะเป็นแบคทีเรียที่มีความสำคัญต่อกระบวนการ nitrogen fixation ค่ะ และกระบวนการทางชีวเคมีที่ช่วยให้พืชสามารถใช้ Nitrogen ในอากาศได้ในทางเกษตรกรรมค่ะ หลักการทำงานของไรโซเบียมนะคะ ไรโซเบียมเป็นแบคทีเรียแกรมลบ ซึ่งอาศัยอยู่ในโครงสร้างที่เรียกว่า root nodule ของพืชตระกูลถั่วค่ะ โดยที่มันนะคะจะทำงานร่วมกับพืชเพื่อจับ Nitrogen ในอากาศ มาทำให้เป็นแอมโมเนีย ซึ่งเป็นสารที่พืชสามารถนำไปใช้ได้ค่ะ Nitrogen ที่ลอยอยู่ในอากาศนะคะ จะถูกแปลงโดยเอนไซม์ไนโตรเจเนสให้กลายเป็นแอมโมเนียม แอมโมเนียมที่ได้จากกระบวนการนี้จะถูกใช้ในการสังเคราะห์กรดอะมิโนค่ะ ซึ่งเป็นส่วนประกอบสำคัญของโปรตีนค่ะ ช่องทางการเข้า ของไรโซเบียมนะคะ 1 ก็คือจะเข้าทางช่องเปิดธรรมชาติ และ 2 จะเข้าทางกลไกทางชีวเคมีค่ะ ลำดับแรกนะคะ พืชจะสร้างฟลาโวนอยด์เพื่อส่งสัญญาณไปยังไรโซเบียม ให้เข้ามาเกาะที่ขนรากของพืช จากนั้นไรโซเบียมจะปล่อย node factor และพืชจะสร้าง receptor เพื่อรับ node factor ที่ไรโซเบียมได้ปล่อยออกมาค่ะ เมื่อมีการรับส่งสัญญาณกันแล้ว ขนรากจะค่อยๆม้วนพับล้อมรอบไรโซเบียม จนไรโซเบียมเพิ่มจำนวนมากขึ้น ทำให้เกิดช่องว่างเข้าสู่ชั้นคอร์เทกซ์ค่ะ ทำให้พืชถูกกระตุ้นจึงเกิดการแบ่งเซลล์จำนวนมหาศาลเกิดเป็นปมราก ไรโซเบียมที่อยู่ในปมรากจะทำการตรึง Nitrogen โดยใช้ไนโตรเจเนสช่วยในการตรึง ไรโซเบียมนะคะจะให้สารอาหารแอมโมเนียมให้กับพืช ส่วนพืชนะคะจะให้ carbon source เป็นสิ่งตอบแทนให้ ไรโซเบียมค่ะ การนำความรู้เกี่ยวกับไรโซเบียมไปใช้ประโยชน์ในทางการเกษตรนะคะ การใช้ไรโซเบียมในทางการเกษตรมีประโยชน์ในทั้งด้านการเพิ่มผลผลิต การลดการพึ่งพาปุ๋ยเคมีที่มีราคาแพง โดยตัวอย่างการนำไปใช้ประโยชน์ที่ชัดเจนก็คือการปลูกพืชตระกูลถั่วค่ะ ซึ่งเมื่อพืชเหล่านี้ได้รับการติดเชื้อจากไรโซเบียม มันจะสามารถทำให้ fix Nitrogen ได้เองค่ะ โดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้ปุ๋ย Nitrogen จากภายนอกค่ะ การเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรนะคะ ไรโซเบียมค่ะจะ fix Nitrogen ส่งผลให้พืชสามารถลดการใช้ปุ๋ยเคมี และลดต้นทุนการผลิตได้อย่างมาก นอกจากนี้ยังช่วยรักษาสมดุลทางธาตุอาหารในดิน และปรับปรุงคุณภาพดินในระยะยาว ตัวอย่างเช่น การปลูกถั่วเหลืองในระบบเกษตรกรรมพืชหมุนเวียนค่ะ ทำให้ดินมีปริมาณ Nitrogen ที่เพียงพอสำหรับพืชอื่น ๆ ที่จะปลูกในรอบถัดไปค่ะ ค่ะ โดย มีเอกสารอ้างอิงจากนักวิจัยชาวจีนค่ะ